อื้อหือ สุดยอดฝีมือ ก็โอเคอยู่นะลูกแม่ว่า เขียนคำว่าฮาโลวีนได้หรือเปล่า ฮาโลวีน ฮอนกฮูกสระอา แล้วก็ลอลิงสระโอ แล้วก็วอแหวนสระอีนอหนู ฮาโลวีน เขียนภาษาไทยไม่ต้องภาษาอังกฤษเอาภาษาไทยให้รอดก่อน เขียนที่ฮอนกฮูกตาโตอ่ะ ที่ออ่างมีหางอ่ะ ทำไหม นั่นแหละ แล้วก็สระอา โอ้สวยแท้ แล้วก็สระโอทีเนี้ย โอ้ ลอลิง ฮาโล วอแหวน สระอี สระอี นอหนู โอ้เล็กลงเล็กลง <laughs> เก่งมากลูก โอเค จบคลิปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อน บ๊ายบายก่อนทั้งนั้นนะ เก่งมาก